เฮ้ย สู้เหรอ สู้เหรอ มา พลัง ปล่อยพลังใส่กัน มา ปล่อยพลัง ปล่อยพลัง โอ้ย <laughs> สู้เหรอ สู้เหรอ เฮ้ย สู้เหรอ มา ปล่อยพลัง ปล่อยพลังใส่กัน เอาไอ้หมี มาได้ไง หมี กินอะไรมาน่ะ มาเร็ว ฟิง สฟิง เอาแล้ว วัวเจอแมวแล้ว ทีมแมวสู้เร็ว หมีมาเร็ว หมีมา เอา หมีมา มาแล้วทีมงานแมวซิ่ง ไปลำไย โอ้ย มีหอมแก้มกันด้วยน่ะ ลำไย ยืนมองเขาจูบกันนะ เอ้า เฮ้ย หมี นี่ มาดูหมีนี่ เร็ว ยายมา ดูหมีมา หมีไปไหนมา ฮะ นั่นไง นั่น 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 สฟลิง สฟลิง น้องฟลิง หมี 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 เรียกไม่หัน หมี เอา ส้วมแน่เลยเนี่ย อาการแบบเนี้ย มีวัวแอบมอง มีวัวแอบมอง ยายมาเร็ว มาเร็ว ยายมา เล่นกับแมวเหรอ ยายเล่นกับแมวเหรอ อ่ะ ยายเล่นกับแมว อ้าว เล่นกับแมวไป เออ หมีโดนกัดหางแล้ว <laughs> เอาแล้ว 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 หมีมา สฟิงค์มา เร็ว